รู้หรือไม่ครับ วาล์วน้ำที่ไม่ได้คุณภาพจะทำให้เกิดอาการ overheat นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับวาล์วน้ำรถยนต์นะครับ รู้หรือไม่ครับ วาล์วน้ำที่ไม่ได้คุณภาพจะทำให้เกิดอาการ overheat นะครับ เพราะอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิอื่นจะทำงานหนักขึ้น เช่น มอเตอร์พัดลมหม้อน้ำและปั๊มน้ำครับ อีกทั้งยังทำให้ฝาสูบโก่งและทำให้เครื่องยนต์พังได้ครับ สาเหตุที่วาล์วน้ำเป็นส่วนทำให้เกิดอาการ overheat นะครับ เกิดจากวาล์วน้ำเสื่อมสภาพ วาล์วน้ำปิดตลอดเวลา ซึ่งทำให้ไม่สามารถจ่ายน้ำหล่อเย็นไปยังเครื่องยนต์ได้ ซึ่งทำให้น้ำเดือดและเกิดแรงดัน จนเป็นสาเหตุทำให้หม้อน้ำแตกได้ครับ ยางด้านในของวาล์วน้ำเปื่อยหรือฉีกขาดครับ และวาล์วน้ำไม่เปิดไปตามอุณหภูมิที่กำหนดไว้ครับ
การใช้วาล์วน้ำที่ได้มาตรฐานจะทำให้สามารถรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ครับ คำแนะนำในการใช้งานของวาล์วน้ำ อายุการใช้งานของวาล์วน้ำขึ้นอยู่กับคุณภาพของวาล์วน้ำและการใช้งานของรถครับ ระยะเวลาที่ควรตรวจสภาพ หรือเปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่ ควรเปลี่ยนประมาณ 150,000 กิโลเมตร หรือขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ
วาล์วน้ำ HKT แบรนด์ชั้นนำที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น ผลิตโดยกรรมวิธีที่ทันสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งมีความทนทานต่อการใช้งานหนัก ไม่เกิดสนิม เนื้อยางคุณภาพสูง และผลิตจากสแตนเลสมาตรฐานสากลครับ ขอบคุณครับ